ตอน บายศรีปากชาม
คุณยาย คุณยายกำลังทำอะไรคะ
บายศรีปากชามจ้า
บายศรีปากชามคืออะไรนะ่ะ
บายศรีหรือใบสี คือเครื่องตั้งเป็นประธานในหมู่เครื่องสังเวยหรือเครื่องเชิญขวัญรับขวัญในพิธีสมโภชต่างๆพิธีทำขวัญเป็นต้นส่วนบายศรีปากชามเป็นบายศรีขนาดเล็กมีส่วนประกอบกันสามส่วนส่วนแรกใบตองเย็บเป็นกรวยภายในบรรจุข้าวสุกปากหม้ออัดแน่นวางตั้งกลางชามขนาดย่อมย่อมหลังจากนั้นก็ใช้ไม้ไผ่แท่งเล็กๆขนาดไม้ก้านธูปเสียบลงที่ปลายกรวยเอาไข่ไก่ต้มสุกปอกเปลือกแล้วเสียบไว้ที่ปลายไม้จากนั้นเอานมแมวเรียงลำดับเป็นชั้นเจ็ดชั้นแต่ละชั้นนุ่งเตี่ยวสลับกันไปลายกลีบแต่ละกลีบเสียบดอกพุดตูมทุกปลายกลีบ
แล้วบายศรีปากชามเขาเอาไว้ทำอะไรหรอ
บายศรีปากชามใช้เป็นเครื่องตั้งประธานในหมู่เครื่องสังเวยหรือเครื่องเชิญขวัญก็เนื่องมาจากคติความเชื่อว่าบายศรีได้รับการทำขึ้นเป็นสัญลักษณ์แทนจักรวาลเป็นสิ่งที่สถิตแห่งทวยเทพในศาสนาพราหมณ์อันประกอบด้วยพรหมโลกคือไข่ต้มบนยอดกรวยเขาพระสุเมรุคือกรวยบรรจุข้าวสุกภูเขาสัตตบริภัณฑ์ซึ่งล้อมเขาพระสุเมรุเจ็ดทิวนั้นคือยอดนมแมวเจ็ดยอดส่วนตัวแมงดาแทนปลาใหญ่หนุนเขาพระสุเมรุและชามบรรจุบายศรีคือกำแพงจักรวาลการตั้งบายศรีในพิธีเปรียบได้กับเชิญเทพพยดามาสถิตในพิธีทั่วทั้งจักรวาล
ดีนะ ที่ก้าวแต้มไม่ได้ขโมยกินไข่ต้มไปซะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็ไม่ครบองค์ประกอบกันพอดี
ใช่ไม่อย่างนั้นขาดพรหมโลกแน่เลย
ว่ากันเข้าไปเถอะ ไม่หิวบ้างก็แล้วไป
แล้วพบกันใหม่นะคะ